ไอ้โซ่ของเชียน อ๋อหลุด สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู รถไถลูปเทือกนะครับผม แต่ว่า ใช้เป็นกล่องลูปเทือกของ หอยโก้งนะครับ ไม่รู้เขามัดยังไง เห็นลุงเชียนบอกว่า
หย่อนวะ
ปรับนาดีนะครับ ใส่ยังไงอ่ะ
ได้
ลูกไปดูด้วยนะ ใช้แป๊บมัดอีกปะ
ไม่มัดอะ
หรือใช้นี่ล้วนๆเลย
นอนไว้แท็กลองไม่เฉย
บะ แจ๋วเลยอย่างงี้
มันหนักเกินมันไปไม่ไหว
โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ
แค่นี้ก็พอแล้ว
เอาเดี๋ยวดูก่อนเขามัดยังไง แหมกดดึงดินได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้วางต่ำๆเนี่ยดึง
บ้า เดี๋ยวดูนะครับผม ทีนี้ก็จะหมดอีโก้งจะหมดสิทธิ์แล้วนะ ใส่รถไถ กี่ศอกก็โดนลืมไปเลยนะ8เนาะ8ศอก8ศอกนะครับใช้เป็นเหล็ก มันเป็นเหล็กกล่อง หน้าสี่มันเป็นของอีโก้งนี่แหละ ที่ใช้ลูปนาเนี่ยแต่เอามาใส่รถไถนะครับ
แป้ง
แปลง เราต้องดูตอนดึงดินนะดึงดินให้ดูด้วยนะ หากเห็นตอนดึงมันดึงได้เหรอ แล้วจะกดยังไงอ่ะ
วางให้ข้าไปจมนี่ก็ดึงไปแล้ว
โอ้มันวางค่าแล้วมันก็ลากไปเลยนะ
เออ
อ๋อ
ตีว่าลากให้ตับเพื่อ
ก็ปราบเนินได้ดิ
แล้วดูก็ได้หมด
ไปเลย เรียบปิ๊บ แล้ว แป๊บเดียวยังหมดกระทงแล้ว ยังไม่ได้ลงไม่ใส่แป๊บแล้วมั้ง เรื่องนี้เนี่ย
ใส่ตอนแท็ก
อ๋อใส่เดี๋ยว จะแป๊บเอาไว้ผูกตอนแท็กร่องทีเดียวนะครับผม น่าจะประมาณนี้ ตอนนี้เลยไม่ได้แท็กเอ้ยไม่ได้ใส่แป๊บไม่ใช่แท็ก จะไปใส่แป๊บตอนแท็ก เอารถไถแท็กนะครับ ไม่ อ้าวลงไปแล้วนะครับ นี่เรียบไม่แพ้ ไอ้ รถโก้งเลยนะครับ แต่ว่าใส่รถไถ ลากไปเฉยก็เรียบครับ นี่ไง8 ศอกไม่ใช่แป๊บนะครับเพราะว่า เห็นลุงเชียนบอกว่ามันหนักพออยู่แล้วแต่ว่าสามารถลากดินได้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูใกล้ๆอีกทีนึง พอไปสักไกลแล้วผมจะเห็นไหมเล่า นี่ ไปเลย มาแล้ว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  มาแล้วนะครับ เฮ้ยแต่ว่าใส่ลากไปเฉยๆนะยังไม่ได้กดอันนี้ลูบไปมันเรียบเลยนะครับเนี่ย โอ้เรียบไปเลยอ่ะ มันเรียบไปเลยอ่ะ นี่ เหมือนรถเล็กรูปเลยอ่ะ เร็ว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 ว้าวหวยลากดิน อ้าวมันลากไปนะเนี่ย ไปเนี่ย ขึ้นไม่ได้ป่ะขึ้นเหยียบไม่ได้ป่ะ <laughs> โอ้มันก็ลากไปเหมือนกันนะครับ แจ๋วแจ๋วเลยนี่ เฮ้ย เรียบเลยนะครับ ที่ได้เลยอ่ะ นี่ลากไปใส่ที่ลุ่มๆด้วย ง่าย นี่ลากไปใส่ที่ลุ่มๆแล้วครับผม มาแล้วแล้วก็ย้อนกลับมา ก็ไม่ได้มัดติดคาดเลยนะมัดห่างๆหน่อย เห็นลุงเชียนเขามัดเมื่อกี้นะ แจ๋วเลยนะครับ ผมว่าถ้าเอาแป๊บมัดอีกทีนี่ หรือว่ามันจะเก็บข้างคะนาไม่ได้หรือเปล่าถ้าใส่แป๊บมันยาวนะครับ แต่นี่ก็เรียบเลยนะ แล้วลงไปดูใกล้ๆดีกว่าตอนเขาดึงดิน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลากแล้วลากแล้ว <laughs> พี่โก้งหมดสิทธิ์ ขึ้นไปด้วยได้เปล่า จะลากดินให้ขึ้นไปด้วย <laughs> นี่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  อ๋อพอวางคาดให้มันต่ำๆแล้วมันก็จะขูดดินไปเลยนะครับเหมือนเรายืนกดหน้ากล่องไปนั่นแหละ แจ๋วเลย เละดีด้วยนะครับ เพราะว่าล้อเหล็ก ของรถยำนามันใหญ่นะครับเหยียบไปมันก็เละเลย นี่แล้วก็ไปทิ้งตรง ลุ่มๆตรงนู้นนะครับ อ๋อที่ว่าไม่ใส่แป๊บนะครับเพราะว่า มันจะได้เข้าข้างคะน้าได้นะครับ อาจจะไม่เนียนเหมือนรถเล็กนะครับแต่ว่าก็ช่วยได้เยอะเลย โอ้เรียบไปเลยอ่ะ ไอ้โก้ก็ตกงานนี่แบบนี้ ลากแล้วลาก อ่ะแจ๋วเลย ใครไปทำตามก็ได้นะไม่สงวนลิขสิทธิ์ <laughs> หรือที่ไหนอาจจะทำมานานแล้วก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมเพิ่งเห็นเขาทำเนาะส่วนมากก็จะใช้รถ เล็กนะครับรถโก้ง ลูกนะครับผม เลย เว้น นี่มีวีด้วย ความคิดดีมากเลยนะครับ ก็ลุงเชียงเขามีรถไถเล็กอยู่แล้วนะครับ ก็เลย เอากล่องลูปเทือกของนพดลไปใช้นะฮะ โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ทุกคอมเมนต์ที่ตอบเข้ามานะครับ อะไรที่ผมไม่รู้ก็จะถามทุกคนนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาให้ความรู้ผมมากมายนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณมากเลยที่อะไรที่ผมไม่รู้ก็จากที่อื่นนะครับก็มีคนแบบ มาคือว่ามาตอบที่แหละบางทีผมไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เลยนะก็ถามทุกคนทุกคนก็ มีคำตอบให้นะครับ โอเคเลย ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์ผมสักทีกดแชร์ผมด้วยแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ